ดูสองตัวเนี่ย เฮ้ย ตัวสีเทาครับ ตามจังตัวสีดำ ตามเขาจัง ขาวดำดูครับ เขาจะไปไหนก็ตาม ตัวเมียนะครับ ทั้งสองตัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดู อยากใกล้เขา ดู <laughs> แกไปไหนฉันไปด้วย เออ น่ะน่ะน่ะ เออทำตัวเป็น หนุ่มสาวไปได้ เจ้าเมียทั้งสองตัวนะ นี่นะเกี่ยวเขา เออ เอาเอาเอา เอาชอบไหมนี่ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมเอา เอา ชอบไหมเอานั่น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  นั่นนั่น เขาไปไหนก็จะตาม นี่ยังไง ชักไม่จิตไม่ปกติเลย เฮ้ยนี่ตามดูตามดู ตามถ่ายครับตามถ่าย เราก็ตามถ่ายครับ <coughs> ตัวดำรู้สึกว่าจะเจ็บเท้าครับ คนถ่ายไปเหยียบเท้าเขาเองครับ <coughs> มีสองตัวอยู่ใต้รถ ฮะฮะ ฮะ ฮะโอ้ คุมเซิงครับคุมเซิง เรียกว่าคุมเซิงครับ เรียกว่าคุมเซิง คุมเซิงครับ คุมเซิง สาวน้อยโดนคุมเซิงครับ สาวน้อยเจอ บ่าวเฒ่าครับ บ่าวเฒ่าคุมเซิง หาที่หลบหาที่หลบ เออชีวิตแมวครับ ชีวิตแมว ตามไปดู ตามไปดูแมวเยี่ยว โอ้แมวเยี่ยวแมวเยี่ยว มีมารยาทเนาะตัวผู้ครับสีดำ โอ้โหสีดำ ดมอะดมดมดม ดมดม ดม ดมดู เอาดูว่าจะ ได้อะไรบ้าง โอ้โห มองหน้ากวนๆดมดมดม โอ้โห ดม